เริ่มจากตัวฟักทอง แล้วก็ตัวใบเตย น้ำกะทิค่ะ แล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ลงไปนะคะ จะได้เย็นชื่นใจ
อร่อยดีกะทิแท้ใครใครก็ชอบ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะคะ
ต้มยำกุ้ง
เดี๋ยววันนี้วิจะพามาทำลอดช่องหวานๆเย็นๆกินกันค่ะ
แกงเขียวหวานรสชาติอร่อย
ทำเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาไปทำบุญที่วัดก็ได้ หรือจะเอามากินกันรวมญาติก็ได้นะคะ วันนี้วิจะให้สูตรตัวลอดช่องเนี่ยถึง2สูตรด้วยกัน สูตรแรกคือตัวลอดช่องใบเตย สูตรที่2คือตัวลอดช่องฟักทองนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำตัวลอดช่อง เราเริ่มจากการทำน้ำกะทิลอดช่องกันก่อนค่ะ ให้เราตั้งหม้อแล้วก็ใส่หัวกะทิแท้ 100% ตาอร่อยดีลงไป
ข้าวลอดซอง กล้วยบวชชี
1,000 กรัม
ของหวานกะแซบเด้อ ทำเมืองไทย
อันนี้เขาจะมีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ 100% เลยนะคะ
ขายทั่วโลกชื่อเสียงดังไกล
แล้วก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้กะทิอร่อยดีกับก้องห้วยไร่ ขอส่งความสุขให้กับทุกคน ด้วยการมีกิจกรรมดีๆมาให้ร่วมสนุกลุ้นเป็นผู้โชคดีรับเสื้อรำวงอร่อยดี 1,500 รางวัลนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 เมษายน 2565 ก็สามารถไปดูกติกาและติดตามกิจกรรมเพิ่มเติมกันได้ที่เพจ Facebook กะทิอร่อยดี เดี๋ยววิจะวางลิงก์เพจไว้ให้ด้วยค่ะ จะได้ไปกันถูก ต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าวอย่างดี หรือใครจะใช้น้ำตาลโตนดก็ได้นะคะ 700 กรัม เกลือป่น 3/4 ช้อนชา ใบเตยมัด 3 ใบ ขยำขยำก่อนนะคะ กลิ่นเขาจะได้ออกดี จุดไฟเลยค่ะ ใช้ไฟกลาง เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลจะละลาย พอน้ำตาลละลายหมดแล้วก็พอได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้กะทิเดือด ทีนี้เราก็มาทำตัวลอดช่องกันได้เลยนะคะ เดี๋ยววิจะทำตัวลอดช่องฟักทองให้ดูก่อน ใส่เนื้อฟักทองต้มสุกบดละเอียดลงไป 150 กรัม แป้งข้าวเจ้า 50 กรัม แป้งมัน 30 กรัม แป้งถั่วเขียว 15 กรัม น้ำปูนใส 500 กรัม ใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะ แค่พอนวดแป้งได้ ใช้มือลงไปนวดเลยค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือให้สะอาด เรานวดแป้งก่อนอย่างนี้จะดีกว่าใส่น้ำปูนใสลงไปหมดทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยแป้งจะลอยค่ะ ละลายยาก แล้วก็อัตราส่วนในการทำน้ำปูนใสเนี่ยก็คือปูนแดง 1 ช้อนโต๊ะละลายเข้ากับน้ำเปล่า 1 ลิตรนะคะ แช่ทิ้งไว้ให้ตกตะกอนเป็นเวลา 24 ชั่วโมง แล้วจึงรินน้ำใสออกมาใช้ได้ ถ้าใช้ไม่หมดเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ เป็นเดือนเลยค่ะ พอนวดแป้งละลายดีหมดแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำปูนใสที่เหลืออยู่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้มือคลายแป้งนะคะให้แป้งละลาย พอละลายหมดแล้วให้นำไปกรองผ่านกระชอนลงในกระทะ อันนี้ก็จะเป็นเศษฟักทองอะนะคะ เอาไปทิ้งเลยค่ะ จุดไฟใช้ไฟอ่อน กวนไปเรื่อยๆนะคะอย่าหยุดมือ พอแป้งเริ่มเป็นตัวแบบนี้เราก็กวนให้ไวขึ้น นี่นะคะเขาจะค่อยๆสุกแล้วก็ใสขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้ก็พอได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยถ้ากวนจนแข็งมากไปกว่านี้เดี๋ยวเขาจะลอดไม่ลงช่องนะคะ แล้วก็นำมาเทใส่ในตัวบีบลอดช่องค่ะ เทเสร็จปุ๊บให้ใส่ตัวกดค่ะ แล้วก็เอามากดลงในน้ำเย็นจัดได้เลย ลอยน้ำแข็งไว้เลยนะคะน้ำเย็นจัดเนี่ยค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะแล้วพอเขาคลายความร้อนออกหมดแล้วเนี่ยให้เรารินน้ำออกบ้างเหลือน้ำไว้เพียงคลุกคลิกก็พอ ทีนี้ก็มาถึงคิวของตัวลอดช่องใบเตยแล้วนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้า70กรัมค่ะ แป้งมัน25กรัม แป้งถั่วเขียว25กรัม น้ำปูนใสใบเตย700กรัมใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะแล้วก็นวดแป้งเหมือนตอนที่เราทำตัวฟักทองเลยค่ะ สำหรับการทำน้ำปูนใสใบเตยมันก็เหมือนกับการทำน้ำใบเตยนี่แหละค่ะแต่เราเปลี่ยนจากการเอาน้ำเปล่ามาคั้นเป็นเอาน้ำปูนใสมาคั้นแทนนะคะ เรานวดแป้งจนไม่เหลือเม็ดแป้งแล้วเทน้ำปูนใสใบเตยที่เหลืออยู่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คลายแป้ง แป้งละลายหมดแล้วนะคะเราก็นำไปเทใส่ในกระทะได้เลยค่ะ จุดไฟขึ้นมานะคะใช้ไฟอ่อน กวนไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือจนกว่าแป้งจะสุกใส ขั้นตอนก็จะเหมือนกันกับตอนทำตัวฟักทองเลยอะนะคะเนี่ยค่ะ กวนไวขึ้นเมื่อเขาเริ่มจับตัว เพียงไม่นานแป้งของเราก็สุกใสได้ที่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ความเหนียวข้นก็อยู่ในลักษณะที่สามารถลอดช่องได้ปิดแก๊สเลยค่ะ ตัวบีบนี่เราต้องล้างทุกครั้งนะคะเมื่อกี้วิบีบตัวฟักทองไปแล้ววิก็เอาไปล้างแล้วค่ะ กดลงไปในน้ำเย็นจัดได้เลย ปล่อยทิ้งไว้จนกว่าเขาจะคลายความร้อนหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็มาตักกินกันได้เลยค่ะ เริ่มจากตัวฟักทอง แล้วก็ตัวใบเตย น้ำกะทิค่ะ แล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ลงไปนะคะ จะได้เย็นชื่นใจ
อร่อยดีกะทิแท
น่ากินมาก้ค่ะ
ใครใครก็ชอบ ต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานรสชาติอร่อย
อร่อยค่ะ
ขายเมืองไทย ไปทั่วโลกชื่อเสียงดังไกล
น้ำกะทิหวานมันกำลังดีเลยค่ะส่วนเพลงนี้ก็ม่วนนะคะ สนุกมากเลยอย่า
คุณภาพ very good very good very good อร่อยดีเด
ลืมเข้าไปติดตามรับ ชม MV เพลงนี้ด้วยค่ะ เพลงรำวงอร่อยดี คุณก้องห้วยไร่ได้ร้องเอาไว้กับครอบครัวนะคะ
อร่อยดี
น่ารักมากๆเลยไปดูกันได้ที่
กะทิไทย ใครใครก็ชอบ
ช่อง YouTube กะทิอร่อยดี และเพจ Facebook กะทิอร่อยดีค่ะในวันนี้วิขอตัวลาไปก่อน
ข้าวลอซอง กล้วยบวชชี
เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ของหวานกะแซบเด้อ
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
ทำเมืองไทย ขายทั่วโลกชื่อเสียงดังไกล คุณภาพ very good very good very good อร่อยดีเด อร่อยดีเรามารำวงรำวงอร่อยดี